คนนะคะ ดิฉันตัวแทน
ได้ให้ความสำคัญกับนักเรียนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วจักรยานขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว เอ็ม ที บี จำนวน
เราได้มอบจักรยานทุกปี แล้วก็เลือก จักรยานมามอบให้เด็กๆที่จะใช้เดินทาง
ชาติจังหวัดสระแก้ว และท่านผู้มีเกียรติทุก นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว ในนามของชาวเรียนที่ขาดแคลน และมีอายุทั้งนี้ ในนามของจังหวัด ขอบคุณค่ะ
ขึ้นไปเวทีพร้อมกันหมดส่วนรายการที่มาร่วมพิธีครับที่จะปั่นจักรยานโรงเรียนกี่ร้อยบาท นะครับถึงช้าหรือนาน สอง หนึ่ง ภาพนี้สำคัญนะครับผมบอกก่อน นะครับ ขอบคุณ สละเวลาคุณดังพร้อมกันสามครั้งครับ ขอ
ที่มีความยากจนนะครับ ได้มีโอกาสนะฮะได้ใช้เป็นพาหนะ
ถามครับผม ท่ากระบาก ตามด้วยท่ากระบากเข้าประจำแต่ก็ Made in Thailand เขาประจำเลยฮะ ออกบ้านหนองปลือได้จากเดี๋ยวเราจะอ่านนะ